มาดูข้อห้า แม่ซื้อจานจำนวนครึ่งโหล ให้ธนบัตร ห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับ ได้รับเงินทอนสองร้อยหกสิบบาท ถือใบห้าร้อยไปหนึ่งใบนะครับ ไปซื้อจานครึ่งโหล ได้รับเงินทอนสองร้อยหกสิบบาท เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง นะครับ ช้อยที่หนึ่งจานใบละราคาใบละสี่สิบบาท สองช้อยที่สองจานราคาโลละสี่ร้อยบาท ช้อยที่สาม แม่ซื้อจานทั้งหมดเป็นเงินสองร้อยหกสิบบาท ช้อยที่สี่หนึ่งโหลได้รับเงินทอนสี่สิบบาท นี่คือเราวิธีคิดนะครับทีนี้ ที่คิดก็คือเราต้องรู้ว่าหนึ่งโหลเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งโหล หนึ่งโหลก็เท่ากับ สิบสอง นะครับ สิบสองใบสิบสองอันนะครับหนึ่งโหลถ้าครึ่งโหลก็เท่ากับหก เท่ากับหก ซื้อจานหกใบ ครึ่งโหล ได้รับเงินทอน สองร้อยหกสิบบาทเห็นไหมถือถือไปห้าร้อยบาทได้รับเงินทอนสองร้อยหกสิบบาทแสดงว่าเราซื้อไป สองร้อยสี่สิบบาท นะ เราซื้อเท่าไหร่ก็คืออันนี้ถือเงินไปห้าร้อยบาท อันนี้เงินทอนเขาทอนมาให้ เหลือเงินสองร้อยหกสิบบาท เราซื้อไปเท่าไหร่ก็คือห้าร้อยลบเงินทอนสองร้อยหกสิบเหลือสองร้อยสี่สิบ เราจ่ายไปสองร้อยสี่สิบบาท สองร้อยสี่สิบบาทเนี่ยซื้อจานหกใบ แปลว่าหกใบ หกใบนะครับ หกใบนี่จ่ายไปสองร้อยสี่สิบบาท แสดงว่าสิบสองใบก็ต้องเป็นสี่ร้อยแปดสิบนะครับหกใบสองร้อยแปด สองร้อยสี่สิบนะ สิบสองใบก็สี่ร้อยแปดสิบมาดูช้อยที่หนึ่งเขาถาม จานราคาใบละสี่สิบบาทจริงไหม วิธีคิดก็ครับ หกใบนี่สองร้อยสี่สิบบาทหนึ่งใบเท่าไหร่ก็ สองร้อยสี่สิบหารด้วยหก หารกันออกมาก็ได้เท่ากับสี่สิบ นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ดึงศูนย์ลงมาเป็นเศษก็เติมศูนย์ข้างบนเป็นสี่สิบ นะครับตัวนี้ ถูกจานใบละสี่สิบบาท นะครับ ช้อยที่สอง จานราคาโลละสี่ร้อยบาทถูกไหมไม่ถูกนะครับจานราคาโลละ สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ เพราะว่าครึ่งโลก็สองร้อยสี่สิบ ข้อที่สามแม่ซื้อจานทั้งหมดเป็นเงินสองร้อยหกสิบบาท ซื้อจานทั้งหมด <coughs> เงินสองร้อยหกสิบบาทใช่ไหมไม่ถูก แม่ซื้อจานทั้งหมดเป็นเงิน สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ อ่า ว่าเห็นไหมนี่ซื้อเงินสองร้อยสี่สิบบาท ลบกันออกมาเหลือสองร้อยสี่สิบช้อยที่สี่ ถ้าหนึ่งโหลรับเงินทอนสี่สิบบาทโหลหนึ่งเท่าไหร่เนื้อหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบนะครับ จะได้รับเงินทอนโหลหนึ่งก็สี่ร้อยแปดสิบถือเงินไปห้าร้อยบาทก็ได้รับเงินทอนยี่สิบบาทนะครับ ช้อยที่ถูกคือช้อยที่หนึ่ง นะครับ สี่สิบบาท ต่อไป ติ๋มกับต้อย ช่วยกันบรรจุส้มใส่ถุง ติ๋มบรรจุบรรจุได้ยี่สิบห้าถุง ต้อยบรรจุได้สามสิบถุงโดยได้รับค่าจ้างถุงละแปดบาท มาดูคำถาม ข้อใดกล่าวถูกต้อง ติ๋มได้รับค่าจ้างน้อยกว่าต้อยสี่สิบบาท ข้อที่สองต้อยรับค่าจ้างมากกว่าติ๋ม ห้าสิบบาทเราต้องมารู้ว่าต้อยเท่าไหร่ ติ๋มได้เท่าไหร่นะครับ นี่ติ๋ม ได้ยี่สิบห้าถุงถุงละแปดก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถุงถุงละแปดบาทก็ยี่สิบห้าคูณแปด นะครับ เอายี่สิบห้าคูณแปดก็ได้สองร้อยติ๋มได้สองร้อยบาทต้อยได้ สองร้อยสี่สิบบาท สองร้อยสี่สิบลบสองร้อยเหลือสี่สิบ ต้อยนี่สองร้อยสี่สิบติ๋มสองร้อยแสดงว่า ติ๋ม ได้รับค่าจ้างน้อยกว่าต้อยสี่สิบบาทติ๋มเนี่ยได้รับค่าจ้างน้อยกว่าต้อยสี่สิบบาท นะครับ ช้อยที่หนึ่งถูกต้อง ดูข้อหก จำนวนดอกกุหลาบที่นิ่มทำได้เวลาห้าวัน วันแรกสี่ดอก วันที่สองหกวันที่สามแปดวันที่สี่ สิบวันที่ห้าสิบสอง จากตารางข้อใดถูกต้อง ช้อยที่หนึ่งนิ่มทำดอกกุหลาบได้ทั้งหมดสามสิบดอก ข้อที่สองแต่ละวันนิ่มทำดอกกุหลาบเพิ่มขึ้นสามดอก อ่ะเราก็มาดูทีนี้มาดูช้อยหนึ่งเลย นิ่มทำดอกกุหลาบได้ทั้งหมดสามสิบดอกจริงไหมก็เอา ตั้งแต่วันที่ วันแรกนะครับจนถึงวันที่ห้านะครับ สี่ หก แปด สิบ สิบสองมาบวกกันก็เท่ากับสี่สิบดอก ไม่ใช่สามสิบนะครับ ข้อที่สอง ในแต่ละวันทำดอกกุหลาบเพิ่มขึ้นสามดอก สี่มาหาหก สอง หก ห้า แปด สอง แปด ห้า สิบ สอง สิบ ห้า สิบสอง สองนะครับเพิ่มขึ้นทีละสองไม่ใช่เพิ่มขึ้นทีละสามนะครับ ช้อยที่สาม นิ่มทำดอกกุหลาบวันที่ห้ามากกว่าวันที่สอง แปดดอกวันที่ห้าเท่าไหร่วันที่ห้าสิบสอง นะครับ วันที่มัน มากกว่าวัน ที่สองวันที่สองเท่าไหร่วันที่สองหก นะครับ แปดดอกไม่ถูกเหลือหกดอกนะครับ วันที่ห้าสิบสองวันที่สองหก สิบสองลบหกเหลือหก นะครับ ไปช้อยที่สี่ นิ่มทำดอกกุหลาบวันแรกและวันที่สองรวมกันได้น้อยกว่าวันที่ห้าอยู่สองดอก วันแรกกับวันที่สองวันแรกอะไรหกวันที่สองวันที่แรกสี่วันที่สองหกรวมกันเป็นสิบ น้อยกว่าวันที่ห้าเท่าไหร่วันที่ห้าสิบสอง สิบสองลบสิบเหลือสองถูกต้องนะครับ นิ่มทำดอกกุหลาบวันทำดอกกุหลาบวันแรกรวมกับวันที่สอง สี่บวกหก สิบ สองวันรวมกันน้อยกว่าวันที่ห้าอยู่สองถูกต้องนะครับ มาดูวิธีทำ